โอเค สวัสดีครับ วิดีโอนี้มาพูดกันถึงเรื่อง Dead Band ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย Dead Band จะหมายความว่าแถบแห่งความตาย ไม่เกี่ยวอะไร ความหมายไม่เกี่ยวอะไรกับวิทยุบังคับเลย ซึ่งในแง่ของวิทยุบังคับแล้วเนี่ย Dead Band จะหมายถึงแถบโซนแถบหนึ่งของคันโยกบังคับที่ถึงแม้คุณจะขยับคันโยกบังคับไปแค่ไหนภายในโซนนั้นเนี่ย ลำเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์โดรนของคุณก็จะไม่ขยับ เป็นโซนที่ stick ไม่มีความหมาย แต่ว่าทีเนี้ยความสับสนของ Dead Band เนี่ยมันเป็นภาพไหนล่ะในหนึ่งภาพที่สองหรือว่าภาพที่สาม หนึ่งในหนึ่งในสามภาพนี้มัน มันเป็นภาพไหนกันแน่ แล้วภาพที่หนึ่งก็คือไอโซนตรงกลางเนี่ยขยับไม่ได้ แล้วก็พอพอเริ่มขยับได้ก็จะเริ่มที่ศูนย์ นะเริ่มที่น้อยๆไปจนถึงไปจนถึงสุด ซึ่งสุดปลายเนี่ย อัตราคือ dead band มันกระทบต่อ rate ด้วย ถ้าคนที่ยังไม่ทราบนะ dead band กระทบต่อ rate ด้วย ตรงปลายเนี่ยก็จะเป็น rate สูงสุดเท่าเดิม สมมุติว่า หนึ่งพัน องศาต่อวินาทีที่ตรงปลายสุด มันก็ยังเป็น หนึ่งพัน องศาต่อวินาทีตรงปลายสุด เป็นแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าจะเป็นแบบที่สองที่ใส่ dead band เข้าไปปุ๊บ พอหลุดจาก dead band ปุ๊บกระโดดขึ้นไปเลยกราฟ rate ยังเหมือนเดิม เป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือจะเป็นแบบที่สามที่กราฟ rate เนี่ยเลื่อนออกไปแบบเท่าเลื่อนออกไปทั้งแถบเลย เลื่อนไปทางขวาเลื่อนไปทางซ้ายตามจำนวน dead band ที่คุณใส่ไปตรงกลาง เป็นแบบรูปไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน ทีนี้ก็มาดูกันที่ betaflight นะครับ betaflight ที่หน้า dead band จะอยู่ที่หน้า receiver ก็จะมี RC deadband กับ yaw deadband ส่วน สาม ดี throttle deadband ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นเฮลิคอปเตอร์ สาม ดี หรือว่าโดรน สาม ดี ก็จะไม่ได้ใช้ เอาเรื่องที่ว่า dead band ทำงานยังไงก่อน สมมุติเนี่ย yaw dead band yaw deadband จะเห็นชัดสุด เพราะผมสามารถเลื่อนมันลงมาโดยที่ยังสามารถเห็นแถบ yaw กับตัวลำตรงนี้ได้ preview ได้ ทีนี้เนี่ย เวลาผมขยับลำปุ๊บตอนเนี้ยเสียบเสียบคอมพิวเตอร์ เสียบลำเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้ว แล้วก็ขยับ stick ลำก็จะไอ้รูป preview ก็จะขยับ ทีนี้นะพอเอ่อผมใส่ dead band เข้าไป สมมติว่าใส่เต็มที่เลย dead band yaw เต็มที่มันได้หนึ่งร้อยเต็มที่ได้หนึ่งร้อยปุ๊บ ลองขยับ yaw สักนิดนึงลำขยับไหมดูสิอันเนี้ยขยับขยับ yaw ไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วโดยประมาณลำไม่เห็นขยับเลย ถูกไหมครับขยับไปทางซ้ายประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า สิบ ลำก็ไม่ขยับ นั่นเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วง dead band อยู่ เราใส่ dead band เข้าไป หนึ่งร้อย นั่นหมายความว่าช่วง หนึ่งพันสี่ร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย ขยับ stick อยู่ในช่วงนี้มากแค่ไหนลำก็ไม่ขยับ หนึ่งพันสี่ร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อย นะขยับมากแค่ไหนลำก็ไม่ขยับ ต้องขยับน้อยกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย หรือมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ลำถึงจะขยับในแกน yaw นะครับเพราะ yaw deadband ใส่ไปหนึ่งร้อยอ่ะสมมติขยับไปทางขวา yaw ไปทางขวา หนึ่งพันหกร้อย เท่าเมื่อ หกพัน หนึ่งพันหกร้อย ปุ๊บอ่ะขยับละลำขยับละ เห็นไหมครับ อ่า ขยับไปช้าเพราะมันเพิ่งเริ่มเริ่มมีผล yaw เพิ่งเริ่มมีผลหลังจาก หนึ่งพันหกร้อย เท่านั้นเอง ลองขยับไปทางซ้าย หนึ่งพันสี่ร้อย ให้ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย พอต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปุ๊บเริ่มมีผลในแกน yaw ละ yaw เริ่มเริ่มมีผลละ เห็นไหมครับ นั่นคือ deadband หนึ่งร้อย แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ deadband ศูนย์ปุ๊บ เห็นไหมใส่ deadband ศูนย์ปุ๊บขยับนิดเดียว หนึ่งพันห้าร้อยห้า ลำก็ขยับแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ลำก็ขยับแล้ว เห็นไหมครับนั่นคือไม่มี dead band แต่ถ้าเกิดไม่มี dead band เลยเนี่ยมันมีข้อเสียยังไง มันมีข้อเสียตรงนี้ว่าถ้าเกิด stick ของคุณไม่นิ่งหรือว่านิ้วคุณไม่นิ่งเนี่ย สมมติคุณเอานิ้วไปวางบน stick แล้วมันไม่นิ่งนิ้วคุณสั่น ลำก็จะขยับในแกนนั้นตลอดเวลาโดยที่คุณไม่ต้องการ เพราะคุณคุณแค่นิ้วสั่นคุณไม่ได้ต้องการขยับแกนนั่นเลยหรือว่าอย่างตอนนี้เป็นแกนยอใช่ไหมสมมติคุณเร่งคันเร่ง แต่เวลาคุณเร่งคันเร่งเนี่ยยอกับคันเร่ง สมมติว่าเป็นโหมดสองยอกับคันยอกับคันเร่งเนี่ยมันอยู่ stick เดียวกันคุณขยับคันเร่งยอคุณก็ขยับ ถูกไหมคุณแค่ต้องการขยับคันเร่งอะ throttle แต่ยอคุณดันขยับด้วยลำคุณดันขยับดุกดิกดุกดิกไปด้วยในแกนยอซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการเพราะคุณต้องการขยับแค่ throttle เนี่ยผมลดผมเพิ่ม throttle จากต่ำสุดไปสูงสุดปุ๊บ แล้วสังเกตดู มันก็ดุกดิกดุกดิกในแกนยออยู่เนี่ยเห็นไหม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 แล้วถ้าเกิดใส่ deadband ไปสักอ่ะเอาเยอะๆเลยใส่ deadband ไปสักห้าสิบแล้วขยับ throttle แกนยอดุกดิกไหมไม่เลยเนี่ยนิ่งกิ๊กขยับ throttle แรงแค่ไหนแกนลำก็ไม่ขยับในแกนยอเลย นิ่งกิ๊กเลยในแกนยอ ในวันนี้คือประโยชน์ของ deadband มันทำให้คนควบคุมได้แบบนิ่งมากขึ้นในแต่ละแกนแบบ เจาะจงในแต่ละแกนได้มากขึ้นโดยที่ไม่ไม่เผลอไปทำให้แกนอื่นขยับ นั่นนี่คือประโยชน์ของ deadband โดยและจะมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่เป็น คนที่นิ้วสั่นหรือเป็นโรคพาร์กินสัน นะครับเพราะนิ้วเขาจะสั่นอยู่ตลอดเวลา deadband จะมีประโยชน์มากตรงนี้ว่าแล้วก็เพิ่มไปสักหน่อย ใส่ไปยี่สิบอะไรอย่างนี้ สิบแปด แปดนี่สักสิบ นะไม่เสียหายอะไรเพราะว่าคุณขยับนิ้วแค่ ไม่ถึงหมื่นหนึ่งมิลลิเมตรเนี่ยมันปาเข้าไปจะยี่สิบแล้วเนี่ย คุณขยับนิ้วแค่หนึ่งมิลลิเมตรเนี่ยมันก็ห้ามันก็สิบแล้วเนี่ย เพราะงั้น dead band สิบแปดเนี่ยขยับนิ้ว ไม่ถึงสองมิลลิเมตรเลย มันปาเข้าไปสิบแปดมันก็ปาเข้าไปเกินยี่สิบละ นะ ผมใช้ dead band ประมาณสิบ สิบห้า ยี่สิบ ทุกลำ ลำนี้เนี่ยเพิ่งจะมา เช็คอีกครั้งหนึ่ง ก็จะใส่ dead band กลับไปเป็นเท่านี้ ส่วนแกนอื่นเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เห็นไหมครับ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง มันก็จะดุกดิกดุกดิกของมันต่อให้ผมไม่ได้เอานิ้วไปวางเลย มันเป็นเรื่องของ เอ่อพวก material ที่เอามาทำโครงสร้างของจอยสติ๊กอะไรต่างๆมันไม่ perfect อยู่แล้วเพราะงั้น deadband จะเอามาแก้ตรงนี้ ทีนี้มันไปกระทบต่อ rate อย่างไร ดูนะครับตอนนี้ rate ของเราเป็นไง rate ของเราเป็น เอาแกน yaw ก่อนแล้วกัน แกน yaw rate สูงสุดคือหกร้อยยี่สิบองศาต่อวินาทีโดยที่กราฟเป็นแบบนี้ นะจำกราฟกับตัวเลขหกร้อยยี่สิบเอาไว้ ทีนี้พอเราไปเปลี่ยน deadband เป็นสมมติเต็มที่เลยหนึ่งร้อยเปลี่ยน deadband เป็นหนึ่งร้อย save กลับไปดูหน้า rate ปุ๊บอ้าว yaw เต็มที่เหลือสามร้อยสิบห้าองศาต่อวินาทีเองเฮ้ย แล้วกราฟเนี่ยตรงช่วงตรงกลางของกราฟเนี่ยจะแบนเห็นไหมครับ เพราะงั้นเนี่ย ตรงช่วงนี้ต่อให้ขยับ yaw เท่าไหร่ลำก็ไม่ขยับ แล้วก็พอขยับสุดมันก็ไปได้แค่สามร้อยสิบห้า สามมีเกินไปหน่อยสามร้อยสิบเจ็ดองศาต่อวินาที เพราะงั้น คุณใส่ deadband เยอะ rate คุณจะน้อยลงก็เท่ากับว่า deadband เนี่ยทำงานเป็นแบบภาพที่สามนี้ นะคุณใส่ deadband ไปแถบ rate ของคุณก็จะถูกเลื่อนออกไป ทั้งแถบเลย เลื่อนออกไปแบบ balance นะ balance กันทั้งแถบ ก็มันก็จะทำงานแบบภาพที่สามเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีคุณแบบ งงกับ คุณปรับ rate นู่นนี่นั่นแล้วคุณอยากจะบังคับให้มันได้เป๊ะๆขยับ roll ไม่ให้ไปกวน pitch ขยับ pitch ไม่ให้ roll ขยับขยับ yaw ขยับ throttle แต่ไม่อยากขยับ yaw เอาใหม่พูดใหม่ สมมติว่าคุณอยากจะขยับคุณอยากจะบังคับให้มัน เอ่อเนียนๆแล้วก็บังคับให้มัน ไม่สั่นไม่ส่ายบังคับให้ง่ายๆแต่ dead band คุณไม่ได้ใส่ dead band คุณเป็นศูนย์เนี่ย มันก็จะยากแล้วแค่เร่งคันเร่ง yaw คุณก็ขยับแล้วหัวหัวคุณก็ส่ายแล้วแค่เร่งคันเร่ง นะสมมุติไม่มี dead band อีกครั้งหนึ่ง ไม่มี dead band ปุ๊บ คุณขยับ yaw คุณขยับคันเร่ง ขยับคันเร่งปุ๊บเนี่ยเห็นไหมตัวส่ายแล้วแค่ขยับคันเร่งเนี่ยขยับคันเร่งเฉยๆลำก็ดุกดิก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 ไม่นิ่ง ไม่ต้องพูดถึง roll pitch เลยเพราะ roll กับ pitch เนี่ยขยับเยอะมาก คุณขยับ roll คุณต้องการจะ roll แต่ pitch คุณขยับแน่นอน ถ้าคุณไม่ใส่ dead band นี่คือประโยชน์ของ dead band แต่เวลาคุณใส่ dead band ไปแล้วเนี่ยอย่าลืมว่ามันไปลด rate สูงสุดของคุณด้วยนะตรงนี้ก็ต้องมาปรับให้เหมาะสมกับสไตล์ของแต่ละคน ทีนี้ก็ใส่กลับไปเหมือนเดิม แปด เค นั่นก็คือกลับมา หกร้อยยี่สิบ องศาต่อวินาทีแล้วใช่ไหมครับ นั่นก็คือเรื่องของ dead band แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันนะครับ ดูกันเยอะๆ แชร์กันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมว่าคุณสามารถถ้าเกิดคุณอยากจะสนับสนุนช่องนี้ ให้มีต่อไป ไม่มีโอกาสไหนที่จะดีกว่าในการในการพูดช่วงโควิดแบบนี้อีกแล้ว ถ้าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ให้ดีให้มีต่อไป เนื่องจากว่าเงินเดือนผมก็ลดลงในช่วงโควิดนี้ แล้วก็ไม่แน่ว่าหลังจากโควิดแล้วจะมีงานต่อหรือเปล่า คุณสามารถสนับสนุนผมได้ทาง Patreon นะครับ เป็น Patreon ก็คือการแบบคุณไปสนับสนุนใครก็เป็นสมาชิก Patreon ของคนคนนั้น ตามลิงก์เว็บไซต์นี้ หรือเอาตรงๆเลยก็คือโอนเงินเข้า PayPal บัญชีบัญชีออนไลน์ บัญชีเงินออนไลน์ PayPal ก็คือจะตัดบัตรเครดิต หรือจะเป็นเงินสดเงินในบัญชี PayPal คุณก็ได้ ที่คุณไม่ได้ใช้ คุณอาจจะมีเงินติด PayPal ไว้ โดยที่ไม่ได้ใช้ อยากจะสนับสนุนส่งมาได้ทาง PayPal เหมือนกันนะก็ตามนี้ หวังว่าจะได้รับประโยชน์แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ